ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญาพนมนามบุตรครับผม มาทำงานครับผม กำลังเดินทางกลับครับ กำลังเดินทางกลับ ปลายทางกลับบ้านเฮาแล้วครับผม ตะกี้นี่ก็มาส่งวัสดุเข้าโรงงานครับผม ข้อกำหนดเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปถ่ายหยังในเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายว่ามาส่งผ้าคือเก่าแล้วครับผม อันนี้กำลังเดินทางกลับบ้านครับ ห่างจากบ้านก็ประมาณจัก 10 ปลายโลอะครับผม ประมาณ 15 กิโลเนาะ ห่างจากบ้าน กำลังเดินทางครับผม เดินทางกลับ กับบรรยากาศฝนตกพี่น้อง ฝนตก มื้อนี้มากับหลานชายคนหนึ่งกับหลานครับ สองคน พนักงานประจำรถครับ เราเดินทาง กำลังเดินทางกลับครับ ตรงนี้ก็ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนเนาะ มื้อนี้ก็ตกอีกแล้วครับ กลับจากนี้แล้วเฮาก็มีภารกิจไปงานบุญต่ออีกครับผม งานบุญต่ออยู่บ้านใกล้ๆ กันล่ะครับ เอาเครื่องเสียงไปซอยเพิ่น จิตอาสา ไปงานจิตอาสา เอาเครื่องเสียงไปซอยงานบุญเพิ่นครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกครับพี่น้อง ฝนตก ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนครับ เพิ่นบ่ตกเวลาหนึ่ง เพิ่นก็ตกเวลาหนึ่งครับผม บ่ตกตอนเช้าก็ตกตอนเที่ยง บ่เที่ยงก็แลง บ่แลงก็กลางคืน ก็ฤดูฝนก็ต้องทำใจแล้วนะพี่น้องเนาะ ฤดูฝนตกเข้ามาก็ข้าวก็เขียวขจี หญ้าแหน่ ต้นไม้แหน่ครับ มันได้รับน้ำฝนเนาะ เพิ่นได้รับน้ำฝนก็เขียวขจีครับผม บรรยากาศบ้านเฮาครับผม ตอนเกิดมากอะ ก็จะถึงแล้วครับ ถึงสี่แยกไฟแดง นี่ถนนเส้นสายจากโพนทองมาบัวขาวครับผม โพนทองกุฉินารายณ์ เป็นโรงงานน้ำตาล ส่งผ้าเช็ดมือที่เฮาเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับ ทำงาน ทำงานครับผม ทำงานได้เงินมาในทางสุจริต เอาเบิดซุอันล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ